ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงเนาะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะไปไหน
เออหนูจะไปปล่อยปลา
เราก็จะไปซื้ออาหารอาหารอะไร ABC ให้ปลาด้วยใช่ปะ
ใช่ แล้วก็อาหาร อาหาร เออ อาหารใส่ดุ้งด้วย
อาหารใส่ลุงด้วยแล้วเราก็จะไปซื้อปลา ที่ตลาดสด
โอเค โอเค แล้วก็ ซื้อที่แม่แม่กลมด้วย
ได้ค่ะโอเคไปเลตโก้เลยนะ
โอเค
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเอาปลาไปปล่อยนะคะทั้งหมดแปดตัวนะคะ
ซื้อปลาเสร็จแล้วค่ะ
ซื้อปลาเสร็จแล้วใช่ไหมเรากำลังไปปล่อยปลากันใช่ไหม
โอเค
เลตโก้เลยนะ
โอเค
ถึงแล้วไปปล่อยปลาใช่ไหม
ใช่
ไหนโบนัสซื้ออะไรให้ปลากิน
นี่เอ
นี่ โอเคปะ
แล้วก็ A B C สองถุง
ไอพี่ชีสองถุง เดินไปปล่อยปลากัน
เออดอกไม้
ดอกไม้
เออดอกไม้อีก ดอกไม้ ทำไมมันหล่นจากต้นอ่ะ
มันถึงเวลาหล่นแล้วค่ะ น้องวันนั้นปล่อยปลาดุกแปดตัว เอ้าไปแกล้งมันทำไมล่ะ <laughs> โอเคป่ะโอ้ย แกล้งปลาปล่อยปลากันนะคะ
นี่ปลาอะไรอะโบ นี่เขาเรียกอะไรปลาดาวปะ
โอ้ดูสิ
ปลาอะไรคะ
ว้าว
ฮะ
ปลาอะไรไม่รู้
ปลา
โอเคเห็นแล้วค่ะ
<laughs> ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยว วันนั้นมาปล่อยปลาทุกคน วันนั้นซื้อปลาหน้าเขียงมาทั้งหมดแปดตัววันนี้ไม่มีปลาไหลเนาะ มีแต่ปลาดุก
เอานะโบ
บอจับคุณยายเลยเหรอ
โบเร็วโบปล่อยปลาแล้วปล่อยปลาแล้วนะ
บอจับถุงเลย อ่าเออ
อ่าโบปล่อยลงไปเลยไปเลยนะปลาจ้าเอ้ย
โอ้โห
อ้าวเอาอีกตัวนึงติดไปแล้ว
เก่งมากค่ะ
หนูชอบน้ำเนี่ย
ชอบสิคะปลาต้องอยู่ในน้ำ
เที่ยวนี้เหมือนปลาเปียวกว่าเที่ยวที่แล้วเนาะ
โอ้เขาจับตัวเปียวๆให้
เดี๋ยวหนูจะปล่อยปลาที่หนูปล่อยมันลงไปอะค่ะ
ค่ะ
อะไรคะ หนูจะให้อาหารปลา
หนูจะให้อาหารปลาค่ะ
อืม
ที่โบปล่อยไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ หนูจะหาให้เจอค่ะ
อ่าหาให้เจอเหรอ เอาเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งเทนะ
ไม่ได้เทอ่ะ โยนลงไปเลย
ทำไมไม่เห็น
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยปลาปลาอยู่ไหนเอ่ยกำลังมากำลังมา
เดี๋ยวเรามาลูก
โยนไปอีกแล้ว ว้าว
ปลามาไหม
เจ้าปลามากินแล้ว เรียกเลยเรียกเจ้าปลาเลย ปลามากินอาหารที่โบปล่อย อ่ะอะไร
นั่นไงมาแล้วนะ
ปลามากินอาหารเร็วโบเลี้ยงอ่ะโบเอาอาหารมาเลี้ยงปลาเร็วโบเอาขนมอะไรนะสีสีเหรอ ใช่ไหมคะ
<laughs> ดูเลย
เอ๊ะ เอ๊ะนี่ปลาอะไรอ้วนจัง
อืม
มาแล้วโบเริ่มมาแล้ว เริ่มหายใจแล้ว
จะทับแล้ว อะไรอะเธอ อืม
คนละห่อไงหนูก็เอาห่อใหญ่ไงคะมาม่าเอาห่อเล็ก เอ้าทำไมปลาไม่หิวเลย
เออมันปลาไม่เห็นมาเลย ปลาไปไหนหมดเนี่ย
ปลายังไม่ตื่นเหรอ มามาแล้วปลามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงได้กลิ่นแล้วมาแล้วนี่
ปลาไปไหนหมด เมื่อกี้ยังไม่ได้กินเลย
โบโยนเร็วปลามาแล้วลูก โยนเลยโยนเลยปลามาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งก่อนนะ
ได้แบ่งเลยปลามาแล้ว
นี่แบ่งครึ่งเลยจ้า
อืม ปลามาแล้วจ้า ปลามาเต็มเลยโบ มีปูด้วย
ปูขึ้นมากินขนมโบ
<laughs> ปูเอาขนมสี่โบนะ
เห็นไหม โบเห็นไหม
เนี่ยยายโยนมาให้ ตายปะทำไมมันนิ่งยัง
ตายนี่ไงมันพ่อๆอยู่เลย
เออ เออฟอฟอ <laughs> มีปูด้วยทุกคนเอ้ยจะลงแล้วจะลงแล้วบ๊ายบาย
นั่นไงลงไปแล้วนั่นไง โบมากินขนมเอ้ยโบมากินขนมโบ โต๊ะ
เรียกใคร
เตามาแล้วเตา
เอา มา
อ่าเตามาแล้วเดี๋ยวโบจะให้อาหารแล้วเร็ว
ตรงนี้ก็มา มาด้วยมาตรงนี้ด้วย
อ่ามาตรงนี้มาตรงนี้
มาตรงนี้ด้วย
มาตรงนี้เลยโบให้อาหารใช่ไหมคะโอ้แย่งกันใหญ่เลย
อย่าแย่งกันสิ
อ่า
นี่ของฉัน
โอ้
<laughs> น้องกระโดดให้ด้วยเหรอโบ
จะได้ไกลๆ
อาหารปลากระโดด
อาหารปลา
อาหารปลากระโดดอ๋อ
โอ้โห ลงในน้ำเลย
แล้วคนจะลงไหมเนี่ย
หมดแล้ว
บ๊ายบายปลาเลย จุ๊ม บ๊ายบายเพื่อนๆแล้ว เนาะ
บ๊ายบาย
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ใช้กับ สับกาแค่กับใช้กับแชร์กับสับกาใครด้วยนะคะบ๊ายบาย